การบ้านที่จะรอดในยุค AI เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นแค่ผู้ช่วย test เสียงนะ 1 2 3 4 หวังว่าจะได้ยินชัดนะครับ สวัสดีครับ ผมแทนนะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้ามาคุยในเรื่องของการประเด็นการศึกษากันนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของการใช้ AI ในการทำการบ้านไปนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่ามันมีจุดที่สามารถใช้ได้ และก็มีจุดที่ผมคิดว่ามันไม่ควรที่จะใช้เลย มาถึงสำคัญสำคัญครับ แล้วการบ้านแบบไหนล่ะที่ผมคิดว่าจะรอดในยุค AI นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมก็นั่งคิดมาเนาะแล้วก็มันยากอยู่นะ เพราะว่าการบ้านเนี่ยถ้าออกแบบมาไม่ดีจริง ๆ เด็กสามารถใช้ AI ตอบได้เลยครับ ผมคิดว่าก่อนที่จะบอกว่าการบ้านแบบไหนที่จะใช้ได้ในยุค AI เนี่ย การจะทำการบ้านเนี่ยผมคิดว่ามีกฎอยู่ 3 ข้อให้กับนักเรียนครับ ข้อที่ 1 เลยคือ be transparent ครับ คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณใช้ AI คุณจะต้องบอกว่าใช้ ไม่ใช่ว่าใช้ AI แล้วมาบอกว่าไม่ได้ใช้ ข้อที่ 2 นะครับ คุณเนี่ยต้องรับผิดชอบกับผลงานของ AI ทั้งหมด เพราะผลงานทั้งหมดนั้นคือผลงานของตัวคุณเอง เช่น ถ้าสมมติว่า AI ให้ข้อมูลที่ผิดมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะบอกอันนี้คือ AI เขียนมาแล้วจบไม่ได้ นักเรียนจะต้องรู้ตรวจสอบและทั้งหมดนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของนักเรียนเองครับ ทีนี้ผมอยากเพิ่มเติมให้กับคุณครูนะ ผมคิดว่าการที่เราจะมีการบ้านในยุค AI ได้เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้สำคัญเลยครับ เพราะว่า AI สามารถ generate ผลลัพธ์มาได้ แต่ผมคิดว่าวิธีการที่จะไปถึงผลลัพธ์นั้นเนี่ยสำคัญกว่าอีก เช่น ครูอาจจะถามนักเรียนว่านักเรียนครับ อันเนี้ยไปถาม AI ว่าอะไรทำไมถึงตอบมาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเห็นกระบวนการคิดของนักเรียนมากขึ้นกว่าการที่ปล่อยให้นักเรียนใช้ AI อย่างเดียวทำอย่างเดียวไปนะครับ ปัญหาที่ครูทุกคนกลัวเลย นั่นก็คือกลัวว่าเราสั่งงานไปปุ๊บนักเรียนจะเอาไปแปะให้ AI จากนั้น AI ก็ออกมาเป็นผลงานเลยนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวนักเรียนไม่ได้ แต่ผมว่าเราน่าจะเปลี่ยนโจทย์ที่เราให้นักเรียนได้ครับ จากการถามว่าอะไรเนี่ยให้กลายเป็นทำไมและอย่างไร หรือว่าเราเน้นบริบทส่วนตัวของเด็กไปเลย เช่น ให้นักเรียนหาข้อมูลเรื่องของรถติดในเมืองใหญ่จาก AI จากนั้นนะครับให้นำมาเปรียบเทียบกับหน้าโรงเรียนของเราว่ามันแตกต่างกันอย่างไร และให้นักเรียนลองที่จะดูซิว่ามีนโยบายอะไรที่สามารถที่จะให้สภานักเรียนจัดตั้งเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ซึ่งถ้าเป็นโจทย์แบบนี้นะครับก็ไม่สามารถใช้ AI ได้ 100%เพราะฉะนั้นครับการบ้านที่จะรอดในยุค AI เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นแค่ผู้ช่วย และเพิ่มกระบวนการคิดให้นักเรียน มากกว่าให้นักเรียนคิดหาคำตอบ แล้วเราต้องการแค่ผลลัพธ์อย่างเดียว แต่เราต้องโฟกัสที่กระบวนการคิดของนักเรียน จะพูดก็พูดครับ การศึกษาเนี่ยไม่ใช่เพื่อการจับผิด แต่เพื่อการเตรียมคนสู่อนาคต เมื่อโตไปยังไงเจ้านายก็ให้เขาใช้ AI ได้แน่ๆครับ หรือต่อให้เจ้านายไม่ใช้ AI แต่ถ้าสมมติว่างานของเราเนี่ยสู้คนที่ใช้ AI ไม่ได้ เพราะว่ามันฉลาดกว่า มันใช้งานได้ดีกว่า และมันก็เร็วกว่าจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วครับ เราไม่ควรที่จะห้าม เราควรจะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักกับ AI และใช้งานอย่างมีปัญญา แทนที่จะให้นักเรียนไปแอบใช้แล้วก็ส่งงานมานะครับ อย่าลืมกด subscribe กด like และถ้ามีไอเดียต่างๆ เกี่ยวกับการบ้านที่ AI ไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ย ลองแชร์กันในคอมเมนต์ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ